Pour your cocktail, and then you can hold a cocktail. Oh, it smells so good! Oh, whoa, whoa, whoa! Take it easy, easy, baby, easy. <laughs> That's a lot. That's a lot. The drink. There you go. Now you're ready to enjoy. Does it taste good? Tastes good. <laughs> He's a non He's not alcoholic, but he drinks. <laughs> but he drinks almost every night. Oh, uh, let's go to meetings. yeah. <laughs> Hi, Annie. Hello. What are you going to do today? Tonight? Tonight, we're going to smoke a bourbon cocktail. Smoke bourbon cocktail? Yeah. And what is that? This is a uh, cherry wood. Cherry wood. Annie, I'm I'm my, hang, my Cherry a My cherry wood in in there, been, Just like that. Just like that i get my blowtorch. <laughs> <laughs> okay, on, smoke in, okay. Oh, yeah, baby. He <laughs> <You> smoke. <laughs> mm, oh, yeah. smell <laughs> mm, Smell good. All right. Oh, we got a little bit left here.

คือควันนะคะทุกคนนี oh, man, like ่ค่ะเห็นไหมคะนี่คือควันนอวนโอ้โดูเห็นไหมคะเห็นไหมคะควันขมงเลยควันขมงเลยนี่จกคนเห็นไหมคะควันออกแล้วนะ Let me smell. Oh, wow. That's yeah, fucking awesome, isn't it? Why you say that? Oh, it's awesome, isn't it? Mm hmm. Sorry. Let's see. Cheers. That's, that is, right? That is, that it? So that's that's the, tasty. Titsy lady, look. <laughs> <laughs> <Okay. S 1> อะไรวะอะไรวะ do a g a i ่ยดูจะ do apple t w ก c o hickory โอ้ยมันหอมมากเลยอ่ะหอมมากเลยเน <Urban S 1> ี่ย <isk> เขามีเขามีตั้งหลายเขามีตั้งหลายรสนะคะอันนี้จะเป็นไม้แห้งนะคะไม้แห้งชนิดต่างๆก็ว่าจะมีอัอนนี้ b a r เ e ลอันนี้ b a r r e ลอันนี้อะไรอ่ะอันนี้แ a ป p l ลอันนี้ อูแอปเปิลฮอปเอ่อฮิคโอริอันนี้ฮิคโอริอันนี้เบอร์บอนบาร์เรลอันนี้จะเป็นอ่า what is that mosquito ม o กี้ม t กี้ม q กี้ o m o s q i n m e h i c o it's mosquito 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 เป็นไม้เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะคิดว่าเป็นมอสกิโตมอสกี้นะคะแล้วก็อันนี้คือเอ่อ เมโพอันนี้เป็นของเมโพโอ้โหกลิ่นและอันนี้คือเชอร์รี่ที่ทำไปนะคะทุกคนกลิ่นหอมมากฮึมฮึมโอ้กอนทำไม I smell so good but I d i d o n t drink that but I can smell that's okay right Oh my god Oh I get drunk on it. I already get drunk from the smell oh. Oh. <laughs> Keep on drinking. Hmm, hmm, easy, honey, easy, easy. How to say? mm It's right. It's right. right. <laughs> Why you put this in? Flavor. Oh yeah. Yeah. What is the name? this? The bitters. Citrus oh, yeah. and aromatic, I believe, right? Is it mm. aromatic? Yeah, aromatic. To make the taste better. Yeah. And stir it. Mm hmm. Mm hmm. Good. Bon. All right, coconut Mm -hmm. You're going to get drunk tonight? Mm -hmm. Okay, how they it taste like? Mm hmm. <laughs> all right i'm not gonna try all right i'm not gonna try uh, that's ridiculous oh yeah Very good. <laughs> Very good. Uh, had it's good. amazing you see I, I just do it <laughs> <laughs> amazing huh ขนาดพูนพี่น้องจะเอาแบบไหนยี่ห้อไหนนะคะจัดให้ตามใจชอบจะเอายี่ห้อไหนตามใจชอบนะคะเลือกอย่ี่น o า o อลกอ o อลิก u ว่ที่จะแ v e it ทุกคนจะเอาแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบค่ะทุกคนยี่ห้อไหนบรันดีหรือว่าวอดก้าหรือว่าไวน์หรือว่า ไอสกอตหรือว่าโอ้ยมันมีทุกอย่างเลยจะเอาแบบไหนหรือว่าคอี่แนก็คือบรันดีนะจะเลือกแบบไหนตามใจชอบก็ทุกคนเลือกได้นะคะทุกอยู่ที่นี่ค่ะนี่เห็นไหมอันนี้จะมีกระโหลกด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือบอสกานะอันนี้ปุนาซื้อให้เก็บนานแล้วนะคะพวกนี้นะคะแล้วก็อันนี้พวกจะมีแชมเปญน,นี่เห็นไหมคะเป็นคนที่ชอบคราวลอเร่มากนะคะทุกคนแล้วก็จะนี่มีแม่โขงด้วย ขาดไม่ได้นะคะคือแม่โขงค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ,ะมียาดองเหล้าด้วยนะทุกคนยาดองเหล้านะคะทุกคนตาเสือสิบเอ็ดตัวขาด,ขาด,ขาด,ขาดไม่ได้น,ะะ yeah. oh นี่ไอรีมาโม่โวยนี่ยาดองเหล้าตาเสือสิบเอ็ดตัวะคะัะทุกคนรับรองไปดื่มนวะหลานสาวดื่มแล้วกับห้านสะภ้ยดื่มแอบก็โมยดื่ม ปิงิงจริงนี่มันถึงตรงนี้เลยนะนางมาเยี่ยมปีที่แล้วหลานสาวกับหลานสภัยมาจากอังกฤษมาขโมยดื่มโห oh, <c oughs> พากันเมา <c oughs> ทุกคน <c oughs> เป็นไหมนะี <c oughs> มีทุกอย่างนะคะเลือกได้ตามใจชอบคะ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ เอใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปปน่ย USA Channel ค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ